ไปต่อกันที่เมียนมากันบ้างนะคะ ถือเป็นเวลาเกือบ 1 ปีแล้วนะคะ ที่รัฐบาลเมียนมาได้เข้ามาพัฒนาเมียนมาใหม่ค่ะ แต่ว่าก็กลับถูกจับตามองนะคะ ว่าการที่รัฐบาลที่ถูกแต่งตั้งมาในวาระ 1 ปีที่ผ่านมานี้ ได้ทำหน้าที่ไม่ดีพอค่ะ เกือบ 1 ปีนะคะที่พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า NLD ภายใต้การนำขององซานซูจีนะคะที่เปรียบเสมือนกับแบรนด์เนมของเมียนมาคนนี้ในสายตาชาวโลกค่ะ ได้เข้าไปกุมบังเหียนรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งตามครรลองของประชาธิปไตย หลังจากเริ่มปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการนะคะเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2559 ท่ามกลางความคาดหวังว่าจะเข้ามาปฏิรูปหนึ่งในประเทศที่ได้ชื่อว่ายากจนที่สุดในอาเซียนค่ะ แต่แล้วนะคะจากการประเมินของธนาคารโลกพบว่าการลงทุนจากต่างประเทศลดลงไปราวๆ 30% ในปีงบประมาณที่กำลังจะสิ้นสุดลงนี้ในวันที่ 31 มีนาคม ขณะที่เศรษฐกิจเติบโตอย่างชะลอตัวนะคะที่ 6.5% ค่ะ แม้ว่าชาวเมียนมาบางส่วนจะเข้าใจดีนะคะว่าการปฏิรูปต้องใช้เวลาและต้องอดทน แต่ก็ชี้ว่ารัฐบาลต้องพยายามมากกว่านี้ แทนที่จะละทุกอย่างที่ริเริ่มในสมัยรัฐบาลเก่าทิ้งไปและเริ่มต้นใหม่ แต่กลับยังคงใช้ของเดิมในสมัยรัฐบาลเต็งเส่งค่ะ ทั้งยุทธศาสตร์ด้านการศึกษาระดับชาติ และกฎหมายการลงทุนที่จะเริ่มใช้ในวันที่ 1 เมษายนนี้ สิ่งที่น่าผิดหวังที่สุดนะคะก็คือนโยบายเศรษฐกิจที่ไม่อาจดึงดูดการลงทุนได้มากพอ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าประชาคมธุรกิจนะคะยังกังวลว่าความเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นรวดเร็วและชัดเจนพอค่ะ และยังเผชิญความเสี่ยงจากการพึ่งพาทรัพยากรที่ตอนนี้ราคาอ่อนตัวลงอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ นักวิเคราะห์มองว่าปัญหาสำคัญก็คือ การที่บุคคลที่เข้ามาบริหารประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกลางหรือว่าท้องถิ่น ต่างไร้ประสิทธิภาพ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่เคยจับงานบริหารมาก่อนค่ะ และใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในเรือนจำส่วนทางกับความต้องการของประชาชนนะคะ ที่อยากได้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกจุด ไม่ใช่รีบร้อนทำทุกอย่าง แต่ว่าไม่ดีสักอย่างค่ะ